สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ก็ขอต้อนรับทุกคนอีกครั้งหนึ่งใน channel นี้นะคะ แพรวาทาโรต์เก้าหนึ่งนะคะ อี พี นี้จะเป็นการอ่านไพ่พลังงานโดยรวมนะคะ เป็นการอ่านไพ่ random ในหัวข้อที่ว่า โอกาสครั้งใหม่ในชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเช่นเคยนะคะ ทุกๆคลิปใน channel แพรวาทาโรต์เก้าหนึ่งนะคะ ก็ต้องบอกทุกคนก่อนนะคะ หากมีประโยคไหนคำพูด หรือว่าสิ่งไหนที่นำเสนอแล้วทำให้คุณไม่สบายใจหรือเป็นทุกข์นะคะ ต้องขอเอาโหสิกรรมณที่นี้นะคะ ไม่ได้ตั้งใจที่ จะให้เป็นแบบนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าอยากจะให้คุณได้รับในสิ่งที่ดีๆนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ มาเริ่มต้นกันที่ตัวตนของทุกๆคนนะคะ หรือว่าเพื่อนที่เข้ามาดูคลิปณเวลานี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้ชีวิตคุณเป็นอย่างไรหรือตัวตนของคุณ เกิดอะไรขึ้นบ้างเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่สามไม้เท้านะคะ ไพ่สามไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีเลยทีเดียวนะคะ ไพ่สามเหรียญนะคะ สามสามนะคะ วันนี้ก็ใครบางคนอาจจะมีโชคนะคะ หรือว่าโชคดีในเรื่องการเงินการงานอยู่ก็ได้นะคะ Hangman นะคะ High Priestess นะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรณเวลานี้นะคะ คุณกำลังเชื่อมั่นอย่างมากเลยนะว่าสิ่งที่คุณกำลังพยายามทำอยู่เนี่ย จะไปต่อได้และเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แม้ว่าบางสิ่งบางอย่างกำลัง แขวนอยู่บนเส้นได้ กำลังที่ว่ากลับตาลปัตรอยู่บ้าง เป็นบางเวลา เป็นบางโอกาสนะคะ แต่คุณก็ไม่ท้อ ไพ่ High Priest นะคะ คุณคิดว่าคุณจัดการมันได้ ณ เวลาเนี้ยคุณมีปัญหาเรื่องใดก็ตาม ที่ถึงแม้ว่า มันจะเป็นสิ่ง ที่ท้าทายความสามารถคุณขนาดไหนอ่ะ คุณก็จะไม่เลิกที่จะแก้ไขมันนะคะ แล้วช่วงนี้ความคิดความอ่านการตัดสินใจ หรือว่าพลังงาน ที่มีอยู่ในตัวคุณน่ะพร้อมที่จะพุ่งเข้าชนได้อยู่เสมอนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการศึกษาอะไรเพิ่มเติม เพื่อต่อยอดในสิ่งที่ มันช่วยผลักดันโอกาสที่ดีมากยิ่งขึ้นให้กับชีวิตคุณนะคะ เน้นเรื่องการงาน เน้นเรื่องการเงิน เพื่อนๆหลายคนเนี่ย เหมือนต้องการคนมาเสริมทัพ เหมือนต้องการคนที่ช่วยคุณนะคะ ช่วยแบ่งเบาคุณหรือว่าช่วยแชร์ ความรู้สึกที่ไม่สบายใจของคุณก็ได้ ณ เวลานี้หรือใครอะเพิ่งผ่านมาหมาดๆด้วยหรือกำลังเป็นอยู่นะคะ เหมือนแชร์ความรู้สึกเหมือนมาเข้าใจคุณมากยิ่งขึ้นก็ได้ ในลักษณะนี้นะคะ ถึงแม้ตัวตนคุณบางสิ่งบางอย่าง เป็นสิ่งที่คุณเก็บเอาไว้ คุณเข้าใจ แต่คุณอาจจะไม่ได้พูดหมด หรือไม่ได้แสดงออกกับ ใครที่อยู่ใกล้ชิดคุณหมดนะคะ แต่ในบางโอกาสอะคุณต้องการ กำลังใจมากๆ โดยเฉพาะกำลังใจจากคนที่ อยู่ในชีวิตของคุณทุกวันนี้นะคะ เพื่อนๆจะเป็นในลักษณะนี้ แล้วไพ่เก้าไม้เท้ามองว่า คุณกำลังปกป้อง ความรู้สึกของตัวเองอย่างหนัก นะคะ แล้วก็เป็นเชิงว่าเป็นการปกป้อง เสถียรภาพ ภายในของตัวคุณเองก็คือความคิดนะคะ ความคิดของคุณเนี่ยปกป้องตัวคุณอยู่ในหลายๆแง่เลย เช่น สมมติว่าคุณเหนื่อยกับเรื่องของบุคคลนะ ไม่เชิงว่าคุณจะตีกรอบ แต่ว่าคุณจะคอยกันความรู้สึกที่ทำให้คุณคิดลบอยู่ตลอดเวลา เพื่อนๆมีความพยายามในเรื่องนี้มากๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ การปกป้องความคิดของคุณ จากอุปสรรคเรื่องการงาน แล้วก็การเงินที่คุณเป็นปัญหาอยู่ ถึงแม้ว่าเป็น Hangman อะ Hangman The High Priestess อะ คุณมั่นใจมากๆนะ แล้วก็เชื่อศักยภาพของตัวเองมากๆเลยว่าคุณจะเปลี่ยนมันได้ จะเปลี่ยนสิ่งที่เป็นวิตกกังวล เปลี่ยนสิ่งที่เรียกได้ว่ามันทำให้คุณหมดหนทางอะ ให้เป็นไปในทิศทางที่ดี ให้มีทางออกในทิศทางที่ดีอยู่เสมอนะคะ ถือว่าเป็นตัวตนของบุคคลที่ สุดยอดจริงๆ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปณเวลานี้นะคะ แล้วก็ยังมีพลังงานการปกป้อง ปกป้องครอบครัว ปกป้องใครสักคน หรือว่ากลุ่มคนที่คุณไม่สามารถที่จะวางมือ ไม่สามารถที่จะเลิกนึกถึงเขาได้เลยอะแพรมองว่าจะเป็นคนที่คุณรัก แล้วก็คนที่คุณหวงแหนมากๆ ชีวิตคุณอาจจะไม่ได้สำคัญเท่ากับตัวคุณจะได้อยู่เพื่อดูแลเขา หรือว่า ตัวคุณ ไม่ได้สำคัญเท่าที่ การที่คุณจะได้ปกป้องเขาอะเป็นอย่างนี้เลยทีเดียวนะคะ โอ้โหคุณเป็นคนที่มีจิตใจที่เมตตามากๆแล้วก็ตอนนี้กำลังสู้เรื่องการงานกำลังสู้เรื่อง โอกาสบางอย่างที่บางคนนะมั่นใจว่าคุณได้รับแล้วอะแล้วคุณทำมาอย่างเต็มที่บางท่านก็ยังเป็นการรอคอยเป็นช่วงเวลาระยะสั้นระยะยาวนะคะแต่ไม่เกินหนึ่งปี นะคะโอกาสนั้นมาถึงไม่เกินหกเดือนด้วยมีโอกาสที่ตัวคุณเองอะ จะได้โอกาสก้าวไปสู่การพัฒนาได้โอกาสใหม่ๆที่ทำให้ชีวิตคุณอะเปลี่ยนไปนะคะหรือบางคนนะเวลานี้คุณได้แล้วเนี่ยคุณกำลังสับสนกำลัง กำลังอยู่ตรงจุดจุดนั้นว่า กำลังเข้าใจมันว่าณเวลาเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีพอไหมที่คุณได้รับโอกาสนี้คุณลังเลด้วยแล้วก็บางคนก็จะเป็นการที่เข้าใจว่าสิ่งที่เราได้รับมาเนี่ย คุณรู้ว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่เป็นโอกาสทองเป็นเรื่องที่ ทำให้คุณ ได้เจริญเติบโตอ่ะในอนาคตต่อไปอ่ะแต่ตอนเนี้ยคุณกำลังต้องการใครที่เป็นคนหนุนหลังเป็นคนที่ช่วยให้คุณเบาใจให้คุณสบายใจหรือช่วยให้เป็นกำลังใจให้คุณ สบายใจขึ้นกับโอกาสกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้รับมันมานะคะบางคนเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะต่อไปเราจะมาดูกันนะคะว่า โอกาส ครั้งใหม่ของคุณเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะคะโอกาสครั้งใหม่หรือว่าความสำเร็จที่ มันจะปรากฏในชีวิตคุณนับจากนี้นะคะจะเป็นในทิศทางไหนจะเป็นอย่างไรนะคะ โอกาสใหม่ๆความสำเร็จใหม่ๆในชีวิตของคุณนะคะ บางคนน่ะเห็นในภาพเหมือนคุณกำลังแบบเก็บหอมรอมริบเพื่อที่จะ สร้างบ้านซื้อบ้านหรือว่าต่อเติมหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรือว่า กำลังพยายามจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วก็ คุณกำลังขมักเขม้นกำลังพยายามอยู่นะคะแล้วก็อยากจะมารู้ว่าสิ่งที่คุณตั้งใจจะจะให้มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณต่อไปเนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางไหนแล้วมันจะสำเร็จหรือไม่ประมาณนี้ก็ได้นะคะจากไพ่สองใบแรกนะ ไพ่มีอะไรอยากจะบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะช่วยโปรดเมตตาบอกชี้นำแนวทางว่าโอกาสครั้งใหม่ความสำเร็จครั้งใหม่ของคนที่เข้ามาดูคลิปนะคะจะเป็นลักษณะไหนอย่างไรนะคะ เดวิลนะคะ ให้ควีนถือไม้นะคะ สิ่งนี้เป็นของคุณแน่นอนด้วยไพ่เก้าเหรียญ ไนท์ถือดาบนะคะ ความสำเร็จครั้งใหม่ของคุณก้าวใหม่ของคุณในชีวิตครั้งต่อไปนะคะ โอ้โห ขออีกสามใบนะคะ นี่ไม่ได้ใช้ไพ่เยอะนะคะ เดี๋ยวเปิดไพ่ จากพระโพธิสัตว์ให้ดีกว่า ไพ่สามดาบนะคะ ไพ่สองถ้วย ไพ่สองไม้เท้านะคะ ไพ่พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ ดูว่าความสำเร็จครั้งใหม่ของคุณ โอกาสใหม่ของในชีวิตของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ความปลอมแปลงนะคะ สำเร็จได้ด้วยตนเองนะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้รับพรนะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะ ความสำเร็จครั้งใหม่ของคุณเนี่ย เหมือนได้รับพร จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้รับพรดลจิตดลใจ หรือได้การผลักดันมาจากความช่วยเหลือของผู้อื่น หรือว่าได้โอกาสดีๆ จากความพยายามของคุณ เหมือนได้รับพรวิเศษให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ โอกาสครั้งใหม่ของคุณเนี่ยเหมือนถูกผลักดันมาจาก สิ่งที่มองไม่เห็น อันดับแรกนะ Devil จากสิ่งที่มองไม่เห็น จาก พลังงานที่สามารถจะผลักดันให้ตัวคุณเองเนี่ยไปสู่สิ่งที่ต้องการได้ โดยชนิดที่ว่า เหลือเชื่อนะ บางคนเหลือเชื่อนะคะ เป็นอำนาจ เป็นบารมี เป็นพลังงานลึกลับที่คุณสามารถสัม- สัมผัสได้นะคะ หลายท่านเป็นในลักษณะนี้ และในอีกกรณีหนึ่ง Devil Queen of Wands นะคะ คุณจะได้เป็นคนที่ กุมชัยชนะกุมหัวใจของผู้คนมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะเข้าไปอยู่ตรงจุดจุดไหน ณ เวลานี้หรือทำงานอะไรนะคะ หรือว่าชีวิตคุณติดต่อประสานงานกับใครบ้างนะคะ โอกาสครั้งสำคัญของคุณมันจะพลิกฟื้นทำให้คุณเองน่ะ ได้รับโอกาสดีๆนะคะ มีความสำเร็จ มีเงินมีทองนะคะ เหมือนผลักดันอำนาจบางอย่างผลักดันให้คุณน่ะกระเตื้อง กระเตื้องที่จะเปลี่ยนตัวเองมากยิ่งขึ้น แล้วก็กระเตื้องในสิ่งที่คุณ เข้าใจมันมากขึ้นน่ะ บางท่านเป็นการที่คุณได้รับรู้ว่า อะไรที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ อะไรที่ทำให้คุณอยู่ในจุดที่ล้มเหลวเนี่ย คุณจะเป็นคนที่มองออก แม้เพียงชนิดที่ว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะ คุณก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะ คุณยอมรับฟังมากขึ้น พร้อมใน การเป็น คนที่เป็นที่สุดแห่งสิ่งที่คุณเข้าไปเผชิญ แห่งสิ่งที่คุณ กำลังไขว่คว้ามันอยู่ณเวลานี้นะ ไพ่ Queen of Wands นะคะ ผู้หญิงคนนี้ ตั้งมั่นมากๆ ตัวคุณก็เช่นเดียวกันนะคะ ตั้งมั่นแล้วก็มั่นใจ มั่นคงในสิ่งที่ทำถึงแม้ว่า ต้นไม้ที่ขึ้นอยู่บนกระโปรงเนี่ย คือมันใช้เวลานาน หรือบางคนอดทนมานานแล้วอะนะ ความสำเร็จครั้งใหม่ของคุณอะมันจะเป็นโอกาสที่ ตัวคุณเอง จะได้รับแสงสว่างนะ จะได้รับโอกาสดีๆ ที่ทำให้คุณพลิกฟื้นตัวเองนะ เป็นในลักษณะนี้เลยทีเดียวนะคะ งานดีเงินมานะคะ โอกาสก้าวไปสู่ความสำเร็จนะคะ ในชนิดที่ว่าอยู่บนบัลลังก์ที่คุณสามารถจะเติบโตในสิ่งที่คุณทำได้อีกนานเลยทีเดียว ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ทำให้คุณมีความสุขในแบบที่คุณน่ะยอมรับ ยอมรับมันได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แพรไม่ได้หมายความว่าเป็นเนื้อคู่นะ บางคนเนี่ย เป็นเนื้อคู่ก็จริงนะ แต่อาจจะไม่ได้ทำให้คุณมีความสุข ให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการได้นะคะ อาจจะเป็นคู่บุญแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นคนรักก็ได้นะคะ ในลักษณะหน้าไพ่จะเป็นความหมายในลักษณะนั้นนะคะ บางคนจะเจอหุ้นส่วน โอกาสที่คุณจะก้าวหน้าและประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น จะเจอหุ้นส่วน เจอคนช่วยผลักดันคุณโดยที่เขาเนี่ย เหมือนพร้อม ที่จะให้คุณพร้อมที่จะช่วยคุณอยู่เสมอในลักษณะนี้นะคะ บางคนเป็นแบบนี้เลยทีเดียวนะคะ ไพ่ Knight of Swords นะคะ แล้วก็ไพ่ Page of Wands นะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ เป็นไพ่สำหรับคนที่มีไอเดียที่ดี เป็นไพ่ของคนที่มีความคิดที่ จะจัดการกับอุปสรรคได้เป็นอย่างดีนะคะ ช่วงช่วงที่คุณกำลังก้าวไปสู่การพัฒนา อย่างเต็มรูปแบบของชีวิตนับจากนี้ไปอ่ะ คุณจะ กำจัด สิ่งที่ทำให้คุณน่ะไม่ประสบความสำเร็จได้ ไม่ว่าจะเป็นในทางไหนนะจะเป็นเรื่องของความรู้สึกของตัวคุณเอง ความรู้สึกความคิดของคุณนะในแง่ที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความทุกข์ คุณสามารถที่จะคิดออกที่จะเข้าใจได้ว่าคุณจะต้องเปลี่ยนให้มันเป็น สิ่งที่ดีขึ้นแบบไหนอย่างไรนะคะ เรื่องของผู้คนก็เช่นเดียวกัน เรื่องของความรักก็เช่นเดียวกัน ใครที่มาดู คลิปนี้นะคะ ความรักของคุณจะก้าวหน้า แล้วก็อยู่อย่างยั่งยืนได้ด้วยตัวคุณเอง เหมือนกับ สำเร็จได้ด้วยตัวคุณเอง ได้รับพร ได้รับพรนะที่นี้หมายถึงว่าคุณเองจะเป็นคนที่เข้าใจความสัมพันธ์ในแบบที่ตัวคุณเองยอมรับได้ คุณมีความสุขได้ คนที่คุณรักเขาก็มีความสุขได้ เป็นในลักษณะนี้นะคะ คุณจะมีคู่หรือไม่มีก็ตามนะคะ แล้วมองว่า Devil กับ Two of Swords หากเพื่อนๆหลายคนที่ มีแนวโน้มว่า อยากให้ความสำเร็จครั้งต่อไปของคุณเป็นเรื่องของความรักเนี่ย มันจะต้องเป็นสิ่งที่ ไม่เข้าไปยึดติดกับเรื่องของอารมณ์ แล้วก็ความคิดนะ คุณถึงจะไปต่อได้อย่างสุดๆในแบบของคุณนะคะ แล้วก็ความปลอมแปลงนะ ความปลอมแปลงที่ได้เมื่อกี้นะคะ ก็เป็นในแง่ของความรักได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวใครที่ไม่ได้นี่เรื่องความรักเดี๋ยว รอรอนิดนึงนะคะ ปลอมแปลงสามดาบ Two of Cups และ Two of Wands นะคะ ระวังคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณ เพราะบางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมองโลกในมุมที่เปลี่ยนไปนะคะ คุณจะต้องยอมรับในแบบที่เป็นเรื่องของ ความจริงให้มาก แล้วก็ความสัมพันธ์คุณจะถูกพัฒนา หากวันนี้ไม่ใช่คนนี้ หากวันนี้อาจจะเป็นคนนี้แต่ไม่ใช่เวลา เมื่อไหร่ก็ตามอย่างที่บอกประโยค แรกๆที่พูด คุณจะเข้าใจความรักในแบบที่คุณเป็นโดยที่ มันไม่จำเป็นต้องเป็นคู่เป็นเนื้อคู่กันก็ได้ แต่เป็นคู่บุญเป็นเหมือนกับคู่กัลยาณมิตรก็ได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่เขาจะอยู่คนละที่คนละทาง มองโอกาสหาลู่ทางอะไรด้วยกันในแบบที่ ทำให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปในแนวทางที่ดีมากยิ่งขึ้นได้ อันนั้นยิ่งจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ พระโพธิสัตว์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้พรคุณเสมอนะคะ คุณจะได้รับโอกาสดีๆเรื่องความรักนะคะ อามาต่อกันที่ว่าความสำเร็จครั้งใหม่ก้าวต่อไปของคุณอีกในลักษณะหนึ่งนะคะ ก็คือ คุณจะได้อยู่กับสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณปรารถนา แล้วก็เดินทางไปต่ออย่างไม่มีวัน ที่ จะหยุดนะคะ คือไปได้เรื่อยๆ ออกไปเป็นแนวความสำเร็จที่ต่อยอดไปได้เรื่อยๆนะ หลายคนเหมือนกับได้รับพรจริงๆ เพราะว่าสิ่งที่คุณพยายามทำอยู่นะคะ มันเป็น มันเป็นความสำเร็จได้ด้วยตนเองของคุณแล้วเนี่ย มันเหมือนเป็นแรงผลักดัน จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากแรงอธิษฐานของคุณเอง ที่ทำให้ลู่ทางต่างๆ ที่คุณรอคอย หรือโอกาสครั้งสำคัญครั้งนี้ที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย มันมีแนวทางที่จะไปต่อยอดได้ ในชนิดที่ว่า คุณเองไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานธุรกิจของคุณ แล้วเรื่องการเงินเนี่ยที่เป็นไพ่เก้าเหรียญเนี่ย สมปรารถนาในสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณเพียรพยายามทำนะคะ แล้วมันทำให้ชีวิตคุณไปต่อได้ในทิศทางที่มั่นคง แล้วก็ยั่งยืนด้วย เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต ได้อยู่เรื่อยๆนะ เหมือนคนที่ได้รับพรนะคะ เพื่อนเข้าใจไหมคะว่าความสำเร็จครั้งต่อไปของคุณอะมันจะเป็นสิ่งที่ คุณเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้น เข้าใจการที่จะปกป้องความคิดตัวเอง เข้าใจการที่จะพัฒนารูปแบบต่างๆ ในเรื่องของหน้าที่การงานและการ เงินของคุณนะคะ ให้เป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องนะคะ คุณจะได้อยู่กับสิ่งที่คุณรัก ได้อยู่กับสิ่งที่คุณอยากจะทำมันต่อยอดไปเรื่อยๆ แล้วก็มีโอกาสทองที่สิ่งนั้นเนี่ยมันจะเหนือความคาดหมายของคุณนะคะ มีการต่อยอดให้คุณพัฒนาตัวเองไปได้เรื่อยๆ ในทุกๆเรื่องที่คุณ จะได้พบเจอในอนาคตและณเวลานี้ที่คุณเข้ามาดูไพ่นะคะ จะต้องไม่ขึ้นอยู่กับคำว่าปลอมแปลงก็คือ คุณจะต้องไม่หลอกตัวเองอะค่ะ เพื่อนๆ คุณจะต้องไม่หลอกตัวเอง คุณจะต้องเข้าใจทุกอย่าง อย่างแท้จริง ไม่งั้นน่ะ คุณอาจจะไม่ไปไม่ได้ไปต่อ หรือคุณเองอะอาจจะอยู่แค่ ในบางสิ่งบางอย่าง ในเรื่องที่คุณชอบ ในเรื่องที่คุณเป็น แต่ว่าอาจจะไม่ถึงขีดสุดในลักษณะนี้ก็ได้นะคะ คุณจะต้องมีความบริสุทธิ์ใจที่จะตั้งมั่น มีความเพียรพยายามพร้อมกับสิ่งที่ มันเป็นหลัก หัวใจของเรื่องนั้นที่คุณต้องการให้ก้าวหน้าจริงๆเนี่ย คุณต้องทำมันออกมาจากใจของคุณจริงๆ มันยิ่งจะไปได้ไกลมากๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆนะ บางคนอย่างที่บอกคือมันเป็นเวลาที่เนิ่นนานมาแล้วที่คุณรอคอย แต่ณเวลาเนี้ย คุณมีโอกาสนั้นที่จะหยิบจับที่จะทำที่จะเป็นที่คุณจะได้สิ่งนั้นอยู่ที่ว่าคุณจะบริสุทธิ์ใจและตั้งใจทำสิ่งที่คุณได้รับโอกาส สิ่งที่ทำให้คุณเจริญก้าวหน้าต่อไปอะในรูปแบบไหนนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะคะสำหรับเพื่อนๆหลายคนที่มาดูคลิปคุณได้รับพรได้รับได้รับพรในการผลักดัน ให้ตนเอง ได้รับโอกาสดีๆในชีวิตผลักดันให้ตัวเอง ได้เข้าใจโลกใบนี้ได้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เป็นแง่ในการพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะคะ คุณจะเป็นคนที่เหนือชั้นมากกว่าเดิมนะคะก้าวต่อไปนะของชีวิตของ ก้าวต่อไปในชีวิตของคุณ ความสำเร็จครั้งใหม่ของคุณนะคะเหมือนคุณได้รับพรนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปณเวลานี้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ